สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน <laughs> มาดูล่างลาวพัฒนากันเนาะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ปากกาซื้อมาใหม่ๆก็เขียนบ่ออก ลาวพัฒนา ล่างด้วยจ้ะตัวนี้ล่าง ล่างแล้วมันเข้าอยู่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเต็มเต็มเลยดิ ไม่ต้องกลับด้วย บางทีก็ถูกบางทีก็ผิดไม่ว่ากันเนาะ ศูนย์ห้าบ่ เห็นบ่จับคู่ ไม่ต้องดูก็ได้เนาะรู้อยู่ว่ามันถูก ผิดไม่ว่ากัน ล่าง สิบวันศุกร์เนาะ ศุกร์ที่สิบเก้าทับ เก้าทับหกแปด เอาสูตรเก่านี่แหละลงสูตรที่มันเข้าเนาะ ไม่ต้องหาสูตรใหม่เอาสูตรนี้แหละมันเข้าอยู่ ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์เลขเลขทำไมมันถึงเข้า <laughs> มันไม่เข้าเราก็ทิ้งหาสูตรใหม่นะคะ แล้วพอมันเข้าเราก็เอากลับมาลงอีกอย่างสูตรนี้นะ มันผิดมันผิดผิดไปแล้วเนาะมันผิดก่อนหน้านี้อย่างก็ แสนบวกเจ็ดหมื่นบวกเก้านะมันผิดไปแล้วดิแต่มันก็กลับมาเข้าอีกแล้ว ก่อนไปดู เลขที่ออกคือศูนย์ หนึ่งแปดแปดเอาคือเขียนตัวน้อยแท้ แสนบวกสิบ แปดบวกแปด เอาย้อนดูเนาะ แปดบวกแปด มาที่แปดบวกแปดเป็นสิบหกหก เจ็ด ศูนย์บวกแปด แปดเก้า จับคู่ก็คือหกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นี่หลักร้อยเนี่ยร้อยในตัวมาเลยเด้อนี่จ้ะตัวนี้หลักร้อยที่เอาทำที่ที่แอดเอาทำหลักร้อยคือตัวนี้นะคะ เลขออกไปที่หกแปด นี่คือหลักร้อยหกแปด สองแปด เลขมาออกอย่างนี้เนาะ หกแปดสองแปดบวกแปดสองสอง ต่อมาเลขที่ออกก็คือสองหก หกแปด สองแปด สองบวกแปด แสนบวกสิบ ก็คือสองบวกแปด สองบวกสอง สูตรนี้แต่ก่อนมันก็เข้าอยู่ มันผิดไปสองสามงวดก็ไม่เอา สามสี่งวดก็ไม่เอา แล้วก็ไปย้อนทำดูก็ เออ เข้า เราก็ทำไว้อยู่เนาะ ทำไว้ย้อน ย้อนดู ดูย้อนหลังมันก็ เออ ผิดสองสามงวดแล้วมันก็กลับมาเข้า อย่างที่เจ็ดบวกสอง เก้าบวกหกนี่ มันก็กลับมาเข้าอีก แปดเก้าสิบได้ศูนย์ หนึ่ง สองบวกสองเป็นสี่ ห้า เจ็ดแปดเก้า หกบวกเก้าได้ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าหก จับคู่ก็คือศูนย์ เห็นอยู่หรอกเนาะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า เข้าเต็มเต็มเลย ศูนย์ห้า เมื่อคืนนี้ศูนย์ห้าได้อยู่หรอก เอฟ ซี คงจะได้นะ ถ้าเราไม่ตัด เอสไม่ได้เน้น เดี๋ยว เดี๋ยวจะเน้นให้ทุกตัวเลย <laughs> มีสี่ตัวเน้นสี่ตัวเลย เอฟ ซี บางคนถึงจะถูก เพราะว่าบางคนนะ เอ๊ะ มัน มันโซนตัวนี้เยอะมาก ก็เลยเอาหนึ่งสี่กับศูนย์สี่ อันนี้ก็เป็นรองไม่ใช่ว่าไม่ให้ซื้อดิ เราต้องซื้อด้วย แอดเน้นที่สี่ศูนย์เนาะ ไม่เข้าซ้ำ ไปเข้าศูนย์ห้า แต่ก็ได้อยู่หรอกเนาะ ได้อยู่ เพราะว่า แอดไม่เว้นสักตัวเลย ถึงมันจะเด่นจะสนก็ไม่ไว้ใจมัน เพราะว่าเราเคยผิดเคยถูกมาเยอะแล้วเนาะ ต่อมาเลขที่ออกหนึ่งศูนย์ หก ศูนย์ศูนย์ ห้า สี่สาม ได้ ได้ห้าหก เดี๋ยวเดี๋ยวห้าหก ห้าหก ศูนย์สาม สามสี่ ก็ไม่เข้าห้าหกสามสี่ มันก็มาอยู่แล้วเนาะ ศูนย์บวกสามมันก็ได้สามสี่ ศูนย์บวกห้ามันก็ได้ห้าหก สี่ห้าสาม สี่สามมันมาด้วยกันเนาะ เอาไปที่ สี่บวกสาม หกบวกสี่ สี่บวกสาม เท่ากับเจ็ดแปด หกบวกสี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำสูตรบนลงไปให้อีกสูตรอยู่เพราะว่า สูตรนั้นมัน มันเอ็ดผิดมันเอ็ดผิด ศูนย์ หนึ่ง จะมาศูนย์หนึ่งอีกไหมนี่ นี่มันสูตรบนมันจะต้องมีสี่สาม มีสามสี่เนาะ สามสี่ห้าหก สูตรบนเดี๋ยวทำลงใหม่ จับคู่ก็คือเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง นี่คือหลักร้อยของมันเลย ถ้าใครได้ได้เลขที่แม่นๆมานี้ต้องการหลักร้อยนี่เอาศูนย์กับหนึ่งไปใส่เลยบางทีมันก็ผิดนะจ๊ะมันไม่แน่เสมอไป เห็นไหมมันออกห้า อันนี้มันก็มานี่ ที่แปด ตัวนี้มันก็มาที่ สี่กับห้ามาตัวหนึ่งเลยมันมาที่ห้า มันมาที่ห้าเลย อันนี้ระหว่างหนึ่งกับศูนย์ไม่รู้มันจะมาตัวไหน หนึ่งกับศูนย์เดี๋ยวจะ จับ ก็จับไปแล้วเนาะหนึ่งกับศูนย์เมื่อกี้ ยังไงจำหนึ่งกับศูนย์ เจ็ดสามนะคะศูนย์เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดสามเอาที่มีติดสาม ที่มีติดสามนะ เนี่ยติดสาม เพราะว่าศูนย์บวกสามมันก็ได้สาม สองสูตรชนกันได้สามสี่สามสี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจะไม่ เดี๋ยว เอฟ ซี จะไม่เอา <laughs> ต้องเตรียมให้เตรียมให้เตรียมให้ ตัวนี้ก็เหมือนกันเราจะเอาตัวไหน มันมาที่ศูนย์ห้าแล้วมันจะมาที่ศูนย์เจ็ดอีกไหม เจ็ดศูนย์จะมาอีกไหม แปดศูนย์เจ็ดสามเนาะ จะเน้นให้หมดทุกตัวเลย เอฟ ซี ถึงจะถูก บางคนว่าเอาแต่ตัวเน้น <laughs> จัดไปเลยสี่หาง ไม่ได้เพิ่ม แต่ตัวนี้มัน มันยังชอบ เก้าสามเก้าสี่ อยู่ เพราะว่าเจ็ดมัน มันชนกับ กับตัวนี้เนาะ อันนี้ไม่ได้แต้มกันไว้นะคะ เก้าสามเก้าสี่ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ จับสี่ตัวให้ไหม คือศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม แปด ศูนย์ แปด สาม จัดไป สองหางเนาะ ไม่เอาเยอะ ผิดถูกขออภัยนะคะ เอาหมดเลย เอาหมดทุกตัวเลย เราไม่ต้องแค่สี่หางเอง แต่ แต่ยัง ตัวนี้เอาเยอะ ตัวนี้ก็เป็นรองไว้ อย่างนี้นะ อย่างไรก็สิบบาทยี่สิบบาทได้ค่ะ ถ้าถูกก็ยังดีเลย <laughs> นานๆเลย นานๆถึงจะฟุกเลย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ สี่หาง ถ้าใครชอบเจ็ดหนึ่งก็จับใส่เอง ถ้าใครชอบสี่หาง ถ้าใครชอบเอาที่มีติดสามไว้ก่อน เพราะว่าเลขวิ่งมันมาที่สาม กันไว้ที่สี่ เจ็ดสาม แล้วจับ จับ จับหลักร้อยใส่เลย หลักร้อยมีหนึ่งกับศูนย์ ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะ แค่ไม่ลุ้น ผิดถูกขออภัยนะคะ มันถูกอยู่แล้วนี่ ล่างนี้ถูกอยู่แล้วดิ บางทีก็จะเข้าสี่ตัวด้วย <laughs> ใครไม่ชอบสี่ตัวก็เอาแค่ สองตัวก็ได้ สองตัวนี้ เราอาจจะ ได้ เยอะกว่า ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า